เอาสวัสดีครับ ใครอยากได้ที่ดินราคาถูกบ้าง สามแสนเก้าหมื่น เออ เดี๋ยวพาไปดู นี่ กำลังสร้างบ้านกันเต็มเลยนะทำโคกหนองนากันแถวนี้เต็มไปหมดเลยนะครับ น้ำมีไฟมีอยู่ข้างหน้านี่แหละ เดี๋ยวผมจะพาไปดูโครงการใหม่นะครับไร่ละสามแสนเก้าหมื่นอ่า นี่นี่ให้ดูบรรยากาศก่อน นี่ ให้ดูก่อนมันเป็นลักษณะของโคกหนองนานะ เดี๋ยวผมอยู่ที่ที่ผมยืนอยู่ในลาดยางนะ ผมอยู่อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนะครับอำเภอเมืองนี่ เห็นป้ายสีชมพูอยู่นะ อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะครับ ชมกันไปเรื่อยๆก่อนนี่นี่ให้ดูบรรยากาศ น้ำท่านี่อุดมสมบูรณ์เลยนะ เห็นไหมฮะ บ้านคนนู้นอยู่ตรงนู้นเต็มเลยนะครับ ตรงนู้นเขาเรียกว่าวัดไดยาวนะ ท่านจับ จี พี เอส เอาแล้วกันนะ วัดไดยาวอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนี่ ส่วนใหญ่เขาจะทำนากัน เพราะฉะนั้นแปลงที่ผมขายเนี่ยปลูกบ้านได้ทำนาทำอะไรกันได้นะนี่นี่นี่รถก็วิ่งกันอยู่เยอะเหมือนกันนะครับ มาอีกคันละ เนี่ยเห็นไหมอ่ะไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นไงบ้าง เป็นโฉนดคุดแดงนะครับ ไฟฟ้าประปาอยู่ข้างหน้านะ ไฟฟ้าประปาไม่ได้เข้าหน้าที่นะครับ เป็นที่ที่ราคาที่ไม่ไม่ไม่แรงมาก ไป ลงจากลาดยางลงมาเนี่ยเป็นถนนอย่างเงี้ยประมาณสัก อืม ร้อยกว่าเมตร เห็นป้ายชมพูไหมล่ะนะครับ มันมีทั้งหมดแปดแปลงนะ มีการจองไปแล้วบ้างนะครับ แปลงละหนึ่งไร่อ่ามีขุดบ่อมีอะไรไว้บ้างแล้วนะครับ แถวนี้เดี๋ยวเขาเริ่มหว่านข้าวกันแล้วเห็นไหม น้ำมาแล้วเขาก็หว่านข้าวคราวนี้ก็เขียวขจีเลยนะครับ มันขายแห่งความเป็น บรรยากาศแห่งท้องทุ่ง อ่ะไปเราไปเดินดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ห่างจากตัวจังหวัดลพบุรีตรงนู้นผมบอกแล้ว ประมาณสัก ไม่ถึงสิบกิโลอ่ะนะครับ แต่กลัวท่านงงท่านก็จับเลยวัดไดยาวอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีจากกรุงเทพประมาณร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบกิโลถึงหรือเปล่าไม่รู้ประมาณนี้นะครับ ไม่ไกลมากแล้วครับ น้ำไม่ท่วมนะนอกจากปีห้าสี่ครับ ห้าสี่นี่ไม่เหลือนะครับ เป็นปีวิกฤตทั่วเลยนะครับ มิดเลยบ้านผมก็มิดเหมือนกันนะครับ ไปเราไปเดินดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ มีขุดบ่อไว้แล้วบ้างนะ ขุดบ่อไว้แล้วนะครับ ข้างหน้ามีถนนสาธารณะให้นะครับ อ่ะเดินไปเรื่อยๆกัน มีคนมาชมกันเกือบทุกวันเพิ่งเปิดโครงการได้สองสามวันครับ ที่ผมรีวิวนี่คือ เป็นปลายเดือนพฤษภานะครับ ทางมันจะเป็นอย่างนี้หน่อยหนึ่งนะครับ จริงๆทางมันกว้างนะ แต่หญ้ามันขึ้นครับหญ้ามันขึ้นหลายทางนะครับ เดี๋ยวพาไปเดินดูครับ อันนี้รถเขารับจ้างมาหว่านข้าวอ่าผมมาในช่วงบรรยากาศเก้าโมงเช้าแม่สดใสกึ่งร้อนกึ่งกึ่งฝนละฝนมาหรือเปล่าวันนี้ไม่รู้นะเมื่อวานฝนตกกันนะครับแถวนี้นะครับ แต่ตรงนี้ไม่ตกนะฮะ แปลงข้างหน้ามันมีสองแปลงนะ ข้างหน้านี่ดีถนนสองด้านนะครับ จะแพงกว่าเพื่อนนิดนึงมันไร่กว่าเกือบไร่ครึ่งอ่ะสี่แสนห้าข้างหน้านะสองแปลงที่เหลือ ราคาเดียวกันหมดนะครับสามแสนเก้าอ่า นี่ มีหลักมีเขตชัดเจนครับ ซื้อแล้วโฉนดกลับบ้านได้เลยนะ ซื้อแล้วโฉนดกลับบ้านได้หมด เนี่ยรูปผมก็รูปที่อิงหลาเลยโทรมาเบอร์นี้ก็ได้นี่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  หมุนตัวให้ดูบรรยากาศก่อน อ่าไฟฟ้าอยู่ข้างหน้านะครับไฟฟ้าไม่ดึงไม่ได้ดึงมาให้นะครับ ต้องบอกไว้ก่อน เมื่อก่อนมันเป็นนาข้าวอ่าใครจะทำอะไรก็มามาถมที่ปลูกบ้านสักหน่อยก็ได้นะครับ เบอร์นี้เลยเลยก็ได้นะศูนย์หกหนึ่ง สามสองหก สามแปดเจ็ดเก้าโครงการ ที่ห้าสิบเอ็ดนะครับห้าสิบเอ็ดของบอยเศรษฐีนาคราชนะครับ ที่อึ่งนี้หลอกกันนะนะผัดแป้งขาวใช่ไหม ไปเดินดูกันครับ มาปลูกต้นไม้ได้มาทำอะไรได้นะครับ เนี่ย บรรยากาศ ข้างหน้าแปลงข้างหน้าก็เอาพูดง่ายๆเลย เห็นหลักได้ไหม เห็นหลักเห็นตรงเนี้ยไปสู่ตรงนู้นเนี่ยเกือบไร่ครึ่งเลย ไปถึงตรงนู้นเลยเนี่ยสี่แสนห้า อันเนี้ยก็สี่แสนห้านะแต่ที่เหลือเนี่ยสามแสนเก้าหมดราคาลดไม่ได้นะครับเป็นราคาต่อหน่วยราคาลดไม่ได้พูดกันตรงๆไม่ต้องมาอ้อมค้อมอะไรกันเลยนะครับเดี๋ยวหลายคนเสียความรู้สึกแม่หลอกให้ฉันมาดูแล้วก็ไม่ลดราคาก็บอกแต่แต่ต้นทำคลิปแล้วครับว่าลดไม่ได้นะครับเข้าแบงก์ก็ไม่ได้เพราะเป็นที่เปล่านะครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับเนี่ย หนึ่งไร่หนึ่งงานหกสิบห้า เอ ห้า นะหนึ่งไร่หนึ่งงานหกสิบห้าตารางวาอ่า ชัดเจนครับส่วน เอ หนึ่ง นี่ก็หนึ่งไร่หนึ่งงานหกสิบห้าตารางวาเท่ากันเนี่ย เอ หนึ่ง กับ เอ ห้า เนี่ยหกแสนห้าเอ้ยขอโทษสี่แสนห้า จะไปเพิ่มราคาเขาซะแล้ว ที่เหลือก็ ประมาณสามแสนเก้าใครไวใครได้ครับมัดจำสองหมื่นสิบห้าวันไปโอนที่สำนักงานที่ดินนะครับมัดจำสิบห้าวันมัดจำวันสมมตินะวันนี้วันมัดจำปุ๊บ นะครับอีกสิบห้าวันก็ไปโอนที่สำนักงานที่ดินนะครับที่ดินลพบุรีนะครับแล้วก็รับโฉนดกลับไปเลย ค่าโอนผู้ขายออกให้ทั้งหมดครับ มีขุดบ่อไว้ให้สองแปลงสี่แปลง น้ำเริ่มมาแล้วล่ะ เนี่ยสองแปลงนี้จะขุดบ่อไว้ให้นะครับ นี่แปลงนี้ก็มาถึงหลักนี่เห็นไหม มันจะเท่ากันฮะ หลักนี้ ไปสู่หลักนู้นแล้วก็เนี่ยยาวไหมล่ะ เกือบไร่ครึ่งสี่แสนห้าเพราะมันติดถนนสองด้านอันนี้กับนู้นก็สี่แสนห้านะครับ ส่วนอันนี้ ไล่มาเลย แปลงละสามแสนเก้าเพราะมันหนึ่งไร่เป๊ะครับ แปลงนี้กับแปลงนู้น ขุดบ่อไว้ให้แล้วอ่า สามารถเก็บน้ำมาทำการเกษตรได้ครับ เป็นขายเงินสดนะครับขายเงินสดผมพยายามจะให้ข้อมูลที่ชัดเจนนะครับ มันก็ไม่ใช่ของผมหรอกผมก็รับจ้างขายให้เขานี่แหละครับ เอ หก หนึ่งไร่เห็นไหมฮะ เอ สอง ก็หนึ่งไร่อ่านี่ โครงการเรายันข้างหลังนะครับยันข้างหลังเลย อ่านี่นี่นี่เพิ่งขุดบ่อเสร็จครับ ไปดูบ่อที่น้ำเริ่มมาอย่าง เดี๋ยวหญ้าก็ขึ้นรกแล้วครับอีกสักพักนึงนะครับเพราะว่ามันเป็นฤดูฝนนะเนาะ พอฤดูฝนก็รู้ๆอยู่เดี๋ยวเดี๋ยว หญ้ามันก็ขึ้นตัดเสร็จมันก็ขึ้นนะครับ ไปดูกัน เบอร์ผมเบอร์เมื่อกี้ที่เห็นที่ป้ายก็ได้นะหรือจะโทรมาศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ เก้าก็ได้นะ ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ เก้าก็ได้นะครับมันเป็นที่ดินดำนะดินดำน้ำดีเลยอ่ะ ไปไปดูกันนะครับ น้ำนี่มันน้ำซึมเข้ามานะไม่ใช่น้ำสูบเข้ามานะเดี๋ยวให้ดูในบ่อขุดเสร็จประมาณสักสองอาทิตย์ โอ้น้ำใสแจ๋วเลย นี่ น้ำใสนะครับเนี่ยน้ำเพิ่งมาอาจจะซึมมาจากอันนู้นข้างได้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ น้ำใสมาก ผมเรียก เรียกยังไงนะอันนู้น เอ หนึ่ง มั้งใช่ไหม เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เอ สี่ แล้วก็ไปเริ่มห้า หก เจ็ด แปดอ่ามีคนจองไปแล้วล่ะบางแปลงก็ลองโทรมาคุยดูโอ้โหน้ำใส เนี่ย ของจริงเลยครับ ใส่เห็นก้นบ่อเลย น้ำซึมมันไม่ใช่น้ำ ถ้าเป็นน้ำฝนนะมันตกใช่ไหมมันจะไหลลงมาน้ำจะสีขุ่นเพราะมันชะดินอันนี้น้ำมันซึมขึ้นมานะครับ นี่ข้างๆข้างๆเขาทำนา ไม่ใช่น้ำท่วมนะเขาทำนาเขาเอาน้ำเข้านานะครับมันถึงเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ให้ดูบรรยากาศ นี่ ชัดเจนเนาะ น้ำไฟไม่ได้เดินให้อยู่ข้างหน้านะครับอยู่ข้างหน้า มาทำการเกษตรเอาศาลามาตั้งอะไรได้เลย อ่ะลองดูเอานะครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นบ้างดิคือง่ายๆแปลงนี้ขุดบ่อตรงข้ามขุดบ่อตรงข้ามนี้ขุดบ่อตรงข้ามนี้ขุดบ่อผมยืนอยู่ตรงกลางพูดง่ายๆนะครับแต่สองแปลงท้ายไม่ได้ขุด อ่ามันมีแปดแปลงไงทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวไปดูอันนู้นหน่อย ใครสนใจแปลงไหนจะจองเลยก็ได้นะ ถ้ามั่นใจนะครับถ้าจองแล้วกลัวระแวงไม่ต้องนะครับเออไหนๆก็เดินไปคุยกันไปผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับหลายคนช่วงนี้ผมมีกระแสที่ว่าหลายคนเอาชื่อผมไปแอบอ้างนะครับให้โอนเงินนะครับอยู่จังหวัดโคลงโคราชอะไรหลายๆจังหวัดนะครับหลายๆที่เลยนะครับว่าเออเป็นทีมงานเดียวกับบอยเศรษฐีนคราชนะครับเอาที่มาลงรีวิวแล้วก็ขายนะครับแล้วก็ไปหลอกเอาเงินเขานะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปทำนะครับอย่าไปทำนะครับผู้ร้องทุกข์ไปแจ้งความเลยนะครับไปแจ้งความรอเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ไม่ยอมเหมือนกันบางทีมันเสียชื่อเสียเสียงนะครับบางทีไปหลอกเอาเงินแล้วก็บอกว่ามาจากช่องบอยเศรษฐีนคราชนะครับเพราะฉะนั้น ติดต่อผมเบอร์ผมมีเกือบทุกคลิป ทุกโพสต์นั่นแหละนะครับหรือ at sign ผมมี ไอ ดี ไลน์เบอร์เดียวอันเดียว at sign บี โอ วาย เลขแปด at sign บี โอ วาย เลขแปดนะครับสงสัยก็ถามมาแล้วกันว่าแปลงนี้ใช่ของผมหรือเปล่าบางทีไปรีวิวแล้วก็เอาชื่อผมไปแอบอ้างไงว่าเป็นทีมงานเดียวกันอย่างเงี้ยครับผมไม่มีทีมงานใดนะครับมีอยู่แค่นี้แหละครับ ทุกสื่อผมจะมีคำว่าบอยเศรษฐีนาคราชทุกสื่อแหละครับ อ่าเพราะฉะนั้นบอกไว้ก่อน นี่ อันนี้น้ำไม่ไม่เยอะ มีเหมือนกันแต่ไม่เยอะ อันนี้พอได้ อ่ะโอเคครับฝากไว้ด้วยแล้วกันเนาะที่ อำเภอเมืองลพบุรีนะครับอำเภอเมืองลพบุรีนะครับแปลงละหนึ่งไร่นะครับข้างหลังนี่หกแปลงเนี่ย แปลงละสามแสนเก้า นะครับส่วนข้างหน้าเนี่ยเกือบไร่ครึ่ง สี่แสนห้าครับ อ่ะโชคดีมีความสุขใครชอบแนวนี้ฝากพิมพ์เลขเก้าเก้าเก้าให้ผมบอยเศรษฐีนาคราชหน่อยแล้วกันนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขร่ำรวยร่ำรวยเนาะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งทุกท่านเลยสวัสดีครับ